สำหรับท่านที่อยู่ทางไกลบ่ท่านได้ลายเซ็นปู่บ่ท่านได้เจิมกระเป๋า อยากเจิมเจ๊แดงก็มาเจิมแล้วก็สั่งจองได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวแทนของท่านผู้ชมที่มาบ่ได้อยากจะให้ปู่เจิมให้ จะได้เฮงเฮงรวยๆเงินเข้า เงินไหลเข้า ค่ะ
ช่วงโควิดบ่มีคน
ช่วงโควิดบ่มีคนมานั่นล่ะเจ๊แดงก็เลยจัดกระเป๋า เป็นตัวแทนให้ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน หลังจากโควิดแต่ก่อนโควิดแน่นวัดทุกมื้อเนาะปู่ หลังโควิดก็ไปก็สิ คนไปได้มาได้คนก็สิมาหลายเต็มวัดคือเก่า นี่ของผู้ชายจองแล้ว ค่ะท่านผู้ชมเอามาถึงบ้านนะคะ ถ้าใครจะเอาแบบไหนแคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้แบบเดียวกันเนาะ
มีสี่สี
สี
มีสีแดง
เหมือนกันเหรอ
ใช่
อันนี้มีสีแดงด้วยเนาะ
มีสีแดงชมพูกะปิ
สีชมพูนี่เหรอ
เขียวขี้ม้า แล้วก็
อ๋อ
เป็น
มี
สีฟ้าหม่น
สีแดงเยอะค่ะ นี่นะสีแดงเยอะ แคปหน้าจอได้ค่ะท่านผู้ชม จะเอารุ่นไหนนะ อันนี้ก็รุ่นหนึ่งมันบ่
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันเนี่ย
แม่นบ่ อ้าวแม่นอยู่บ่
แมน
มันคือตึงๆ อันนั้นเด้ รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกันหมด
นี่ก็รุ่นเดียวกัน นี่ค่ะ สีแดงมีหลายใบเด้อค่ะ ลายเจิมสวยๆ อันนี้สีชมพูโอรสเนาะ
ชมพูกะปิ
ชมพูกะปิ อันนี้สีเขียวเข้มเขียวทหาร อันนี้ สีเขียวอ่อนค่ะ สีเขียวอ่อนนี่ค่ะ อ่อนเข้มทหาร กะปิชมพู สีแดง แดงไงของเจ๊แดงว่าต้องจอง <laughs> อันนี้อีกรุ่นหนึ่งเนาะ อีกรุ่นหนึ่งสีแดง สีมีแดงมีหลายใบค่ะ แล้วก็นี่รุ่นใหญ่ รุ่นนี้สวยหรูค่ะ อันนี้หรูเลย ทุกอย่างสะพายได้ นี่ค่ะ รุ่นนี้มีสามสีเนาะ แล้วก็มีรุ่นนี้ รุ่นนี้งวดก่อนออกมาได้ขายดีขายเบิด
โอ้ยเหี่ยวคักๆบาดนี้หมดละ
สะพายค่ะสะพาย ตัวนี้สะพายนะคะ
เคยกิน
สะพาย เขากำลังถ่ายอยู่หนูเดือนพูดเพราะๆหน่อย เนี่ยสีดำ นี่ค่ะ
อันนั้นจะเป็นสองใบ
อันนี้จะเป็นสองคู่จะเป็นคู่เด้อค่ะนี่ เป็นคู่ เป็นคู่ มีสามชิ้นแค่นี้ค่ะ มีสามชิ้นนะคะ สีแดงสีดำ
แล้วก็น้ำตาล
สะพายคู่ น้ำตาลบ่นี่
น้ำตาล
บ่แม่นน้ำตาล
น้ำตาลส้มอิฐอ่ะ
น้ำตาลส้มอิฐเนาะ มีสีแดงมีสีดำ เป็นคู่คู่ อ๋ออันนี้
บ่เป็นหยัง
อ๋ออันนี้ลูก อันนี้ใส่ใน เฮาก็แกะออกก็ได้หรือบ่แกะออกก็ได้ค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
อันนี้จะเป็นใบเล็ก
อันนี้สะพายใบเล็ก
เป็นคู่เหมือนกัน
เป็นคู่ นะคะ เรียวบ่หลาย เรียวบ่หลายอันนี้สีแดงมันเบิดหรือเปล่าฮะ
สีแดงไม่ได้เจิมมา สีแดงไม่มี
สีแดงเพิ่นจองแล้วเนาะ
มีสามสี
แล้วก็มีกระปุกค่ะ กระปุก มีสีแดง สีส้ม
ฮานอย
นี่ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นน้ำตาลส้มอิฐ
เพิ่นเจิมแล้วเนาะค่ะห้อยเจิมทุกใบ นี่มาถึงนี่ของผู้ชายค่ะ อันนี้จิงโจ้มีแค่2ใบนะคะสีดำกับสีน้ำตาล ตาลอ่อน จิงโจ้หนังดีหนังดีค่ะอันนี้บูเนาะ อันนี้จะออกนิ่มก็จิงโจ้จิงโจ้โจ้จะออกแข็งๆ ค่ะดี ใส่10 ปีก็บ่ขาดเนาะแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมจะเอาแบบใด นี่ค่ะอันนี้น้ำตาลเข้ม อันนี้น้ำตาลจาง นี่ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็วงไว้จะ จองสีใด มีสีสิ้นค่ะสีสิ้นแค่นี้เจ๊แดงเอามาของผู้ชายเนาะ นอกนั้นก็ของผู้หญิง จะผ้าได้สวย สวยเก๋เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยเก๋เลย จองได้นะคะทักไลน์แคปหน้าจอได้เลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดง มาวัดสำนักสงฆ์อำไพรวัลย์เอากระเป๋ามาให้ปู่เจิมมาพอปู่กำลังเจิมรถ เลขท้ายยังบ่มีเลย ป้ายแดงยังไม่มี เบิ่งปู่ถ้าเจิมรถก่อนค่ะท่านผู้ชม ป้ายแดงบ่มีเอาเบิ่งในนี่ก็ได้ดอกเนาะ สวยงามคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ผู้ชายอยู่ในบรรดาครูบาอาจารย์ กระจำมันเบิดแล้ว มันไหวบ่ล่ะ มังกรยันตีแก้วขาดปลอดภัยคำคุณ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 โสมังกรยันตีแก้วขาดปลอดภัยลำเมื่อลำเมื่อโสมังกรยันติสักตังกวานังสันติกาโสมังกรยันติพุทธพุทธกาโสมังกรยันตินะโมพุทธายะมะปะระจาภะกะสะปะจะขะนะเมติอ้าวดีดีดีเรียบร้อยแล้วล่ะเด้อ
มื้อนี้เจ๊แดงเอากระเป๋ามาให้ปู่เจิมให้ค่ะ สำหรับผู้สั่งก็สั่งตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ อันนี้บลูค่ะบลูเดี๋ยวเจ๊แดงบอกราคา ตามหน้าจอเนาะอันนี้จิงโจ้ค่ะของผู้ชายมี2ใบค่ะท่านผู้ชมจองก่อนได้ก่อน นะคะจิงโจ้ หนังยางดี นะคะ ปูกับกำลังเจิมอยู่ นี่จ้ะ เจ๊แดงก็มาทำบุญร่วมกับปู่ค่ะเงินที่บูชา นาคเกี่ยวทรัพย์เนาะค่ะเนาะ ถวายให้ปู่ ปู่ก็เจิมให้ อ๋อ นี่สีเขียวอ่อนค่ะท่านผู้ชม มองในหน้าจอมันสีขาวเด้อค่ะขาวก็จริงๆแล้วเป็นสีเขียวอ่อนงามๆ พอกล้องมัน
สีน้ำเงินเนี่ย
สี
อันเจิมน่ะสีน้ำเงินน้ำเงิน
เจิมสีน้ำเงินปู่ว่า
นี่งาม
อันนี้สีดำมีอยู่ใบเดียว
ลงอักขระ
แต่ว่าสีอื่นหลาย
มันเด่น
ลงอักอ๋อสีน้ำเงินลงอักขระเด่นปู่ว่า นะคะ งวดนี้มีหลายใบ ตัวนี้มีลูกนำค่ะ มีลูกด้วย ปู่เจิมแล้วยังบ่ทันสวดค่ะเดี๋ยวปู่สิสวดให้เนาะ โอ้ตัวนี้มีเลขนำค่ะ สีชมพูมีเลขนำ ดวงไผดวงมันเด้อค่ะเอาไปหาตัวเลขใส่วันที่16ทันบ่เนาะบ่ทันก็งวดใหม่เนาะ รุ่นนี้ก็สีแดงหลายอยู่ สีกะปิ เที่ยวนี้สีแดงหลาย กระปุกก็มีค่ะ อันนี้จังเขียวเข้มนี่เขียวทหารค่ะ เขียวทหาร อันนี้ก็แบบกระปุก แคปไล่ไว้เด้อค่ะโอ้แคปหน้าจอไว้ สีแดงสีแดงหลายอยู่ หิ้วได้สะพายได้ค่ะรุ่นนี้ หิ้วได้สะพายได้ อันนี้ก็คนละอย่างเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม ทักเจ๊แดงมาตามเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้นี่ล่ะ นี่ก็คนละรุ่นอยู่นี่ คนละรุ่นคนละแบบ อันนี้ก็ซองคู่กันกระเป๋าน้อยกระเป๋าใหญ่ถอดออกจากกันได้ค่ะ อันนี้ก็แบบรุ่นหนึ่งนี่นี่ รุ่นหนึ่งนี่นี่ สะพายได้คือกัน ใส่คอกอนี่ แล้วก็หิ้ว ดูหรูหราค่ะท่านผู้ชม ดูหรูหราแคปหน้าจอแล้วทักมาเนาะ อันนี้จิงโจ้กับบู ตัวนี้มีคนจองแล้วเอามาเจิมให้เพิ่น ของผู้ชายค่ะ มีสีดำสีน้ำตาล อันนี้จิงโจ้ อันนี้บู สีคนละราคาอยู่ค่ะจิงโจ้จะแพง กว่าบูอยู่ ให้ปู่เจิมให้เนาะค่ะเดี๋ยวจังสวด ให้ปู่สวดให้ค่ะ สำหรับคนที่บ่ได้มาด้วยตนเองเนาะคนที่มาด้วยตนเองเพิ่นก็ เอากระเป๋าให้เจิมพาสปอร์ตให้เจิมพาสปอร์ตให้เจิมนี่ก็คนสิไปเมืองนอกก็ได้เดินทางเร็วนะจังซั่นน่ะ ถ้าผู้ใดมาด้วยตนเองก็เอากระเป๋า เจิมแทบทุกคนค่ะทุกคนเลยที่มาวัดนี่ปู่เจิมกระเป๋า โชคลาภให้แล้วก็ เจิมโทรศัพท์ด้วยสำหรับคนที่ทำการค้าขายธุรกิจออนไลน์ เจิมได้ทุกอย่างค่ะ สำหรับท่านที่อยู่ทางไกลบ่ทันได้ลายเซ็นปู่บ่ทันได้เจิมกระเป๋า อยากเจิมเจ๊แดงก็มาเจิมแล้วก็สั่งจองได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวแทนของท่านผู้ชมที่มาบ่ได้อยากจะให้ปู่เจิมให้ จะได้เฮงๆรวยๆเงินเข้า เงินไหลเข้า ค่ะ ช่วงโควิดบ่มีคนมานั่นล่ะเจ๊แดงก็เลยจัดกระเป๋าเป็นตัวแทนให้ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน หลังจากโควิดแต่ก่อนโควิดแน่นวัดทุกมื้อเนาะปู่ หลังโควิดก็ไปก็สิ คนไปได้มาได้คนก็สิมาหลายเต็มวัดคือเก่า นี่ของผู้ชายจองแล้ว ปู่ก็เจิมแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม
ก็เป็นยันตกคอมปืน
อ๋อ บางอันเป็นยันตัวขอมค่ะท่านผู้ชมปู่ว่า บางอันก็เป็นยัน
ยันเทพ
ยัน
เทวนาคา
เทวนาคาอ๋อยันเทวนาคา
นาคาคือไผ
รู้อยู่ค่ะพญานาคค่ะปู่ นะ
เทวิมาเนติเประเทจะคาเมตลุวนาคาเนเทวทุมเตเตภูมาติยันตุเทวาจระคณาวิสัมมิยาคาคันทัพพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุพุทธัสสวนการโรยมรันตาธัมมัสสวนการโรยมรันตาสังฆสวนการโร อายัมปรันตาสมังกรยันติขอสมังกรยันติเทพเทวดาทั้งหลายผู้เป็นสัมมาทิฏฐิสมังกรยันติ จากกายนาโกสมังกรยันติพระภูมิเจ้าที่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดีสมังกรยันติเทพเทวดาทั้งหลาย จงมาร่วมอนุโมทนาสาธุการสมังกรยันตินากาสมังกรยันตินานากาสมังกรยันติและข้าพเจ้า สากรยันตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังเทวารัตนังโสมังกรยันติรัตนาบารมีพุทธเจ้าธรรมเจ้าอริยสงฆ์เจ้าบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์โสมังกรยันติธรรมนุธรรมดลธรรมบันดาลดลบันดาลพิบันประดานพรโสมังกรยันติพุทธังเปิด ธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีนอกในใส่หัว โสมังกรยันติบนล่างจิตใจกายสังขารนามาก็โสมังกรยันตินามามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวารัชตังวาธนังวาพีชังวาอถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคาเจยะอิติมิมานะมามิหังนะเมตตาโสมังกริยันติโมกรุณาโสมังกริยันติพุทธปานีทางกริยันติ ทายินติยะอินดูสารพัสตุวินาสันตุอิติปิโสภควาอินาวาจาอิดูนุนโมพุทธายะนะมะปะทะโสมังกริยันตินะมามิมามามะมามานะมหาลาภา มหาลาโภนามังกริยันติมหาราภานาสังติโมติโมนาสังโสมังกริยันติภมมาเจมหาเทวา สัพเพยขาปรยันติภมมาจมหาเทวาอาภิลาภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมภวันตุเตนิเตปะหุหาติพุทธมหานโมพุทธายะ ลาทโยโกรยังพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสมังกริยันติสัมปติสามิสังกันตังกวานังสันติเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือลือนาคีนาคานาคาโสมังกริยันติขอบารมีองค์เทพเทวาโสมังกริยันติผู้เป็นสัมมาทิฏฐิและเทวดาฟ้าดินทั้งหลายโสมังกริยันตินาคาโสมังกริยันติหมู่มวลเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายโสมังกันตังกวานังสันติ อากาโสมังกริยันตินาคีนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลพิบาลประธานพรโสมังกริยันติกระเป๋าพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังเทวคุณังโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันติบังเกิดดีสิริมงคลโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันตินะมามีมานาคาโสมังกริยันตินามังนะมีสมังกริยันติเศรษฐีนากาโสมังกริยันติมีเงินทองสมังกริยันติแก้วแหวนเงินทองโสมังกริยันติไหลมาเทมาคิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมนะเปิดโมเปิดนะเปิดโมเปิดนะเปิดโมเปิดสมังกริยันตินะโมพุทธายะ นะมะปะทะจะปะกะสะปะจะขะนะเมตินะเมตินะเมติจงสำเร็จจงสำเร็จนะชาลีตินะชาลีตินะชาลีติจงสำเร็จนะชาลีติจงสำเร็จจงสำเร็จสมังกันนันตังกาวากาสมังกาเรียนติจงสำเร็จ กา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 ยนากาโสมากาตายนะอากายนะมาหาพุทโธธัมโมสังโฆยะยะสามาเจตโกโตมหาพุทธสังวิโสอสังวิสุโลโกสาบุพะ นะโมพุทธายะธัมมายะโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันติโอมปู่เจ้าเขาเขียว ลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวักกวักเงินกวักทองไหลนองเทมานะชาลีตินะเมตินะเมตินะชาลีตินะชาลีติจงสำเร็จจงสำเร็จโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันตินากาโสมังกริยาเอกสมังกริยันติโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันตินะเมตานะเมตาโสมังกริยันตินะนากาโสมังกริยันตินะโชคนะชัยนะมังกริยันตินะมังกบากาโสมังกริยันติโอกาสะโอกาสนากาสมังกริยันตินะมหาพุทโธธัมโมสังโฆยะสมังกริยันติโสมังกริยันติ อากาสมังกริยันตินากาโสมังกริยันติบังเกิดดีสิริมงคลสการยันติทั้งนอกทั้งในทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่างมีโชคมีชัยโสมังกริยันตินะมะปะทะนะโมพุทธายะจาภะกะสะปัจจขะนะเมติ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 จงสำเร็จรวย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 เอา
สาธุสาธุสาธุค่ะ มื้อเช้าคายข่าวใหม่แล้วว่าสิบอกบ่
อืม
หึ
เดี๋ยวรู้ก่อน
เววเวว ป่านนั้นคือว่าวันที่16สิออกดิปู่
อันนั้นออก
แต่ว่าเขาก็ขายลอตเตอรี่ออกแน่นอนล่ะแต่ว่ารอบหน้าอาจสิบ่ออกก็แล้วไปเนาะขอแต่ว่า โอ้ยลอตเตอรี่เจ๊แดงแช่อยู่น้ำ แข็งเลย เอาไปตากแดดแข็ง
ออกเยอะ
ละโดเอาไว้โดนลาย
อืม
ปู่บ่ให้ลายเซ็น
ไปเด้อเลย
ง่ายบ่ ขอลายเซ็นนะ <laughs> หรือเบิ่งในกระเป๋าเอา สิมีโชคมีลาภเบิ่งในกระเป๋าเอาเนาะ ผู้ใดมีโชคก็สิได้
ใจฮอนมือยังเอา ใจฮอนมือยังเอา
ใกล้มือจังเอาว่าซั่นท่านผู้ชม ปู่ว่าใกล้มือจังเอา มื้อนี้วันที่8บ่ปู่
หืม
8เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ประมาณวันที่เท่าใดปู่
ไปฮอนมือไปแล้ว
วันที่
ไปทำไหนบ่ล่ะ
13 14พุ่นบ่
อืม
นั่นล่ะเนาะก็สิใกล้ยังสิบ่เคลื่อน14 15พุ่นเนาะปู่เนาะ
อืม
เบิ่งในนั่นเอา
ฝัน
ฝันแต่เกี่ยวพญานาค
แม่น
เพิ่นสิมาให้โชคเนาะพญานาค
ไปคล้ายๆไปธุดงค์
อืม
คล้ายๆไปธุดงค์
ฝันคือกันบ่
คล้ายๆไปธุดงค์นะ
อ๋อ คล้ายๆไปธุดงค์
แม่น มีเณรน้อยผู้หนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นมีฤทธิ์มีเดชว่าซั่นในความฝัน
อ๋อ
เอามีฤทธิ์มีเดชเฮ็ดจังไดล่ะว่าซั่นเฮ็ดให้เบิ่งดูฤทธิ์เดชว่าซั่นอาตมาว่าเนาะเณรน้อยตัวน้อย
ค่ะ อ๋อ
เอาอยู่ว่าสิเหาะให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
แน่นอน อืม
เหาะแต่แม่คันเหาะได้ว่าซั่นอาตมาว่านะ
อ๋อ
บัดนี้เราเลยเหาะให้เบิ่งเหาะจังได๋รู้จักอยู่บ่เราถีบจักรยานแหมถีบไปนำอากาศสูงๆแหม
ถีบเหาะอ๋อ
แม่นถีบจักรยานเหาะไปเรื่อยๆแล้วเราก็เลยลงมา อาตมาก็เลยเชื่อแล้วโอ้มีฤทธิ์มีเดชอีหลีตัวนี่ว่าซั่น
อืม อ๋อ
บัดนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าอีกห้วย เห็นหมดเด้ล่ะอันใดก็ได้ว่าซั่น แม่นบ่ว่าซั่นเห็นหมดหมายถึงว่าตาทิพย์นะ
อ๋อ
เณรน้อยผู้นั้นในความฝัน
อ๋อ
บัดนี้เราเลยเหลียวเบิ่งในน้ำอันนี้พญานาคอยู่ในน้ำว่าซั่น
อ๋อ
มันก็แม่นความเราอีหลี
อ๋อ
ในความฝันอาตมาก็เห็นวิบแวบวิบแวบอยู่
เณรน้อยมีหูทิพย์ตาทิพย์
แม่น
เหลียวเห็นพญานาค
มีฤทธิ์มีเดช
อ๋อ
ฝันจังซั่นล่ะ
ฝันดีเด้อเนาะปู่เนาะ
ขี่จักรยาน
งวดนี้สิได้ถีบจักรยาน จักรยานก็สองเหาะก็ห้าเท่านั้นแหล้วปู่
ขี่ขึ้นไปสูงๆหมดเด้อ
ว่า เลขสูง
ก็เลยว่าเสียแล้วเสียแล้วเนาะเณรคือเก่งแต่ว่าซั่นเนาะ
อ๋อ ฝันเบิ่งพญานาคอยู่ทางใต้น่ะแสดงว่าเลขสูงตัวหนึ่งต่ำตัวหนึ่งบ่ฮู้ปู่เนาะ
คันเลี้ยวเห็นพญาคันเลี้ยวบ่คันเลี้ยวลงในน้ำบัดเห็นพญานาคนะ
อ๋อ
เห็นพญานาค
พญานาคสิเป็นหยังล่ะปู่ มันสิให้โชคให้ลาภบ่
อายุ บ่ให้อันนั้นบ่ให้เสียใจดอกเจ้านี่
ค่ะ เนาะได้แน่นอนเนาะปู่เนาะ
เหลือตนญาติโยมไหม
เนาะ
คือหอญาติโยมอยู่
ญาติโยม
เขาเจ้าก็ไปไสมาได้ยากเนาะ
ญาติโยม ไปไสมาไสยากเงินก็หายากซั้นแหล้วปิด
ปัจจัยก็บ่ค่อยมีนะ
โน่นปิดนี่เงินบ่ค่อยมี ไผก็อยากมีโชคมีลาภก็รอจังหวะให้มันอันนั้นนี่ก่อนเนาะปู่
เออ แต่มันเขาลูกเขาร้อยซะก่อน
ให้เหตุการณ์บ้านเมืองปกติซะก่อน
เอาละครเด้อบัดนี้เด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
สาธุสาธุ
ครับ
รูปปู่
องค์ที่
ยังงามเลยนี่
คืองามแต่ปู่
เขาวาดมาถวาย
ผู้ใดวาดนะคะ
คนอำเภอบันดุงเพิ่นเป็นคนวาดภาพมันล่ะ
อำเภอบันดุง
เพิ่นอธิษฐานไว้ให้ได้รับงานกลับไปฮอดบ้านเขาจะโทรมาเลย
ค่ะ
ได้รับ 70กว่างาน
อ๋อ อ๋อ
อืม
เพิ่นอธิษฐานไว้
แม่น
ขอให้ได้รับงาน
แม่น
ครับผม
ว่าอธิษฐานคันได้รับแล้วสิวาดมาถวายว่าซั่น
ก็เลยวาด อ๋อ
อาตมาก็เลยบอกว่าคันวาดน่ะเอาพญานาคไว้ขอบๆเด้ออย่าเอาอาตมานั่งเพิ่นเด้อ แต่ว่ามือไปเอง
อ๋อ ฮะบ่
แม่นมือไปเอง
อ้าว
อืม
มือไปเอง
อ๋อ
คันแม่นสิเอาไว้คันแม่นสิเอาไว้ขอบๆก็คือยังโตเพิ่นสั่นพ้นนะ
ปู่ว่า ค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยเฮ็ดเป็นแบบอันนี้แน่นะ
อ๋อ
อาตมาบ่อยากนั่งตามจริงแต่ว่ามือไปเอง
ค่ะ มือสร้างเข้าไปเอง
แม่น
อืม
อ๋อ
ตัวที่วาดได้
ปู่สั่งไว้แล้วว่าพญานาคอยู่ข้างเนาะแต่ว่าคนที่วาดนั่นมือเขาไปเองค่ะท่านผู้ชม
แม่น
โอ้มหัศจรรย์เนาะ ภาพวาดสีน้ำมัน เพื่ออธิษฐานไว้ว่าไปนี่ขอให้ได้รับงาน ได้รับ70งาน
กลับไปฮอดบ้านได้รับเลย
เนาะ กลับไปฮอดบ้านได้รับ
คันได้
พระครูชัยณรงค์ปู่ฤาษีเนาะในนามปู่ฤาษีเนาะปู่ ป้าผาเสบียง
พระครูบาชัยนรงค์
พระครูบาอ๋อ
ชัยนรงค์
พระครูบาชัยณรงค์
วชิโรภาโส
วชิโรภาโส
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี ผ้าสบายเพิ่นก็วาดบ่ปู่หรือปู่ห่ม
แม่น เพิ่นวาดเอาหมดเลย
เพิ่นวาดออกมาเลยคือจริงเนาะปู่เนาะ ผ้าสบายคือจริงเลยวาดได้จริง วาดได้งามคักแท้
ให้เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็วาดจั่งซั้นล่ะ
อ๋อโอ้ทาย
คันได้รับงานคันสำเร็จก็จะวาดรูปถวายหั้นนะความหมายเพิ่น
อ๋อ
บ่ทันได้มีหม้องติดอยู่ไป
ไปฮอดเพิ่นก็ได้รับงานเพิ่นเลยวาดมาให้บ่ปู่ อ๋อ นี่ล่ะต้องมีความเชื่อมีความเคารพนับถือครูบาอาจารย์คนเรามีความเชื่อและมีเคารพมันก็จะเกิดผลเนาะปู่เนาะ
ว่าสิเอาไว้ขอบๆซื่อๆเนาะ
มีความเชื่อ
คล้ายๆว่าให้มันเป็นกรอบขอบๆนะเอาไปมาได้นั่งเลย
ค่ะ อ๋อ
เขาบ่อยากนั่งมันดอกแต่ว่ามือไปเองสงสัยเพิ่นให้นั่งนะ
จ้ะ อ๋อ มือเพิ่นวาดเองจินตนาการออกมาเองเนาะปู่เพิ่นก็บ่อยากนั่งเพิ่นว่าแต่สร้าง มือไปเอง
แม่น
อ๋อ ดีละปู่สาธุค่ะ มีจักภาพปู่
ภาพเดียว
ภาพเดียว
ภาพวาดสีน้ำมัน
เอาผู้ใด บ่ให้บูชาบ่ปู่ บ่ให้คนบูชาบ่
เขาเจ้าบนทำบุญไว้นะ
เขาเจ้าบนไว้เขาเจ้าเลยมาให้
เขาเจ้าสำเร็จเขาเจ้าเลยมาว่า
เอาถ้ามีคนอยากขอบูชาปู่ต่อเด้
<laughs>
<laughs> จักล่ะลูกศิษย์ลูกหาแหละผู้เคารพ กราบไหว้เนาะ
แต่ก็มีคนขอหลายเด้
ก็มีแหละปู่ เอาผู้ใดมาบูชาโลด <laughs> เนาะ ปู่ เอาไว้เทิงเอาไว้วัดนี่ก็จะดีละเนาะ แต่ผู้ใดมีไว้เฮียนก็จะดีเพราะว่า ใหญ่อยู่ค่ะกว้างใหญ่ บารมีปู่ ค่ะ
ได้อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าเน้นเป็นค้อนนะ
บ่ปู่อ๋อ
คันทำวิธีก็สิได้อยู่แต่เพิ่นเน้นเป็นค้อนตามหลักนะ
อ๋ออันนี้เพิ่นพามาแล้วแม่นบ่ปู่
แม่นว่าจะมาเฮ็ดป้าย
พามาเฮ็ดป้ายแม่ตะเคียนเนาะ
ก็เลยเอามาเก็บไว้ทางใน
อ๋อ
แต่ก็มีผู้มาเห็นมาเบิ่งอยู่คือกัน
เบิ่งอยู่เที่ยให้เพิ่นเบิ่งเที่ยเพิ่นโชคเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่าเขาเจ้าเน้นเป็นค้อนแบบบ่ทันได้ผ่านะ
อ๋อ
แบบขุดมาได้แต่ในน้ำจังซี้นะ
ค่ะ
หรือว่าล้มลงเองจังซี้นะ
อืม เห็นแล้วเด้ล่ะ87หรือ27หรือ29ค่ะท่านผู้ชม นี่ไหม นี่ไหม เป็น29บ่
ปัญญาบ่ได้ไปหาเพิ่นบ่ช่วง
บ่ได้เข้าไปจักเที่ยแต่พุ่นล่ะปู่
เราสิบ่คิดฮอดบ่
เป็น87บ่
เราสิบ่คิดฮอด
87หรือ27หรือ89 29ท่านผู้ชม เนาะ
เราสิบ่คิดฮอดบ่เนาะเดือนสกาวลูกสาวเพิ่น
บ่ได้เข้าไปจักเที่ย
ได้ยินบ่
ตั้งแต่รอบพุ่นล่ะ
ได้ยินบ่ล่ะเดือนสกาวลูกสาวเพิ่นเพิ่นสิบ่คิดฮอดลูกสาวเพิ่น
ค่ะชวนเข้าไปอยู่เหตุการณ์บ่ปกติก็เลยบ่อยากเข้าไป
ผู้ใดชวนไป
เจ๊แดงล่ะเดือนสกาวก็ชวนอยู่ เหตุการณ์ปกติจั่งสิไปหาเพิ่นอยู่
เพิ่นก็อยากให้เราได้คักเดะเนาะเราก็ได้เนาะ
จ้าเพิ่นอยากให้เราได้คือหยังนี่
แม่นอยู่ดอกเข้าใจเพิ่น
ปู่ปัญญา
เพิ่นก็อยากให้เราได้คักอยู่
เพิ่นก็อยากให้เราได้ล่ะก็ แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่บารมีเนาะ งวดบ่ออกอากาศเลขเพิ่นผันถูก งวดออกเพิ่นบ่ถูก เอาส่องเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เป็นเลข27หรือ29หรือ87 89สองตัวนี่ล่ะ นำไปเสี่ยง ฮานอยเบิ่ง สิทันบ่ทันก็เป็นเลขใหญ่เนาะค่ะ เป็นเลขอยู่ดิ ชัดเลย87หรือ89หรือสิเป็น27มองเห็นที่แรกนะ ขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยววันใกล้วันออกวันที่16จะมาใหม่ค่ะ มาเอาลายเซ็นปู่ ปู่ว่าให้แน่นอน ปู่ว่าถูกเนาะ ถูกแน่นอนเนาะปู่เนาะ คิดว่า ค่ะ ค่ะ จากมาเอาลายเซ็นปู่ฤาษี ซั่นปู่ว่า ขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ